วันนี้เซฟจะพาทุกคนปิดอ้อยทำไมซีดตัวนี้มันออกมาข้างนอกแล้วเนี่ยเฮ้ย เอา
เออเครื่องพังละ
กูว่าแล้วซีดมันออกมาข้างนอกเฮ้ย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 อะไรวะ
เฮ้ย เฮ้ย
อิหยังนี่ โว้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 อุ้ย
เฮ้ย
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 อิหยังนี่
เฮ้ย
what the fuck เฮ้ยเฮ้ยมึงใจเย็นนะกูตบมึงนะ
เฮ้ย ไปนั่งบัลลังก์ทำไมไอ้สัตว์
เฮ้ยเราต้องลงไปกราบไปทุกคนน้องเป็นราชาเฮ้ยอุ้ยทำอะไรอีกเนี่ยน้องเป็นราชาโอ้ my god ราชา
เฮีย
เยี่ยออนไปอะไรก็ มีอะไรอ่ะ
โคตรเฮีย
เอาละครับผมตอนนี้นะครับเราก็มาต่อกัน เราอยู่ในลิฟต์นะหวังว่าจะเป็นลิฟต์ที่ปกติแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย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 
อุ้ยลิฟต์ตกลิฟต์ค้างเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยโคตรร้อนเลยครับผมเฮ้ยช่วยกูด้วยช่วยด้วย
ไอ้สัตว์
ช่วยด้วยผมติดอยู่ในลิฟต์โอเคลิฟต์เปิด
โอเค
แพ็กแมนคุ้มข้างตามกระต่ายสีขาวไปโอ้กระต่ายสีขาวช่วยผมด้วยมันวิ่งใจเลยเด้อกระต่ายสีขาวไม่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 
เอ๊ะ บอกกูมาห้องนี้
กระต่ายสีขาวอยู่ไหนวะ กระต่ายสีขาวโอเค อุ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย
ไอ้เด็กเป็ด
เฮ้ย ไม่เอาน้องไม่เอาปลดล็อกประตูลิฟต์จับน้องเฮ้ยเฮ้ยกูจับน้อง
เฮ้ย นี่บ้านใหม่ด้วย
เฮ้ยนิ่งนิ่งอุ้ยอุ้ยไอ้ไอเด็กเป็ด ไปไหนเนี่ย เฮ้ยอยู่ไหนวะ ไปเลยเลยหลังตู้เย็นละลงมาเดี๋ยวแม่ก็ด่าเราเฮ้ย สำรวจอพาร์ตเมนต์สำรวจ จะเอ๊ะมีแตงโมไงเก็บได้
กินแม่ง
สำรวจก็อืมก็สำรวจแล้วไงปกตินะ
มีเปียโนมีอะไรนะ
มีแผ่นซีดีอะไรด้วย
อืม
เหมือนจะเป็นบ้านใหม่อพาร์ตเมนต์ใหม่นะครับ อุ้ย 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 หลอนจัด อยู่ไหน
แล้วสมขึ้นไปไหนอะ
อยู่นู่นอยู่นู่น จับน้องไม่สำเร็จก็สำรวจอพาร์ตเมนต์เลยแล้วกันโอเคก็ตามน้องไปนั่นแหละเหมือนเดิมแหละทุกคน รู้เรื่องนะครับผมตอนนี้โอ้นี่ไงมันเหมือนมันขาดให้เรามาต่อเออเหมือนให้เราต่อนะครับทุกคนเอา
แล้ว
หล่น
ให้เราต่อแล้วไอ้เด็กนั่นจะมานั่งกับเราใช่ไหมเนี่ย
เล่นเปียโน
เล่น เล่น
แป๊บนึง
ติ๊ก
ฮะ เอาใหม่นะ อืมเหมือนมันจะมีอีกชิ้นหนึ่งที่หายไปนะ เอาละเรามาตามหาดูกันแถวๆนี้ดู ก็จะเป็นกระดาษสีขาวๆนะครับอ่ะหยิบแผ่นมันที่ขึ้นมาด้วยผมเจอไอ้ที่มันเอ้ยตกใจหมดมึงมาโผล่ต่อหน้ากูอืม บอกว่ากุญแจมาก็ไม่เอามา นี่จะเป็นบันทึกที่หายไปนะครับผม แต่ตรงนี้นะครับก็ยังไม่แน่ใจว่ามันอยู่ตรงไหน ซึ่งเราก็ลองหาดูกันอืม เป็น เมื่อกี้ตรงนี้แล้วอันบางทีอาจจะอยู่ในห้องนอนนะ ไม่สนใจมั้งหรอกนี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วอุ้ยเป็นเพลงคิงอะไรนี่แหละนะครับผม
เฮีย
เดี๋ยวมาดูกันนะ ว่าง วาง อุ้ย นี่ไง King Lady หรือเปล่า <laughs> อะไร King อะไรไม่รู้
ได้วางต่อกัน
มันไม่ใช่นี้หรือเปล่า มันต่อไม่ได้นะ มันต้องการอีกอันหนึ่ง อันนี้ไม่ใช่
อืม
อันนี้ไม่ใช่ เราต้องพยายามหาดูก่อนก่อน อยู่แถวไหนวะ โอ้ย แป๊บนึงนะ กลัว เดี๋ยวผมขออนุญาตไปหากันก่อนนะครับ ไม่รู้มันจะเจอไหม เพราะว่าไม่รู้เหมือนกัน มันให้เราสำรวจบ้านแล้ว ก็พอตอนแล้ว คือมันหมดแล้วไง ผมก็หา เอ้ย เจอแล้ว อุ้ย อยู่นี่เหรอ อยู่นี่นานแล้วเหรอ The King นะครับผม ชื่อเพลง ปีโนอยู่ไหน เฮ้ย ปีโนอยู่ไหน รวนไปหมดแล้วตอนนี้ อุ้ย เจอแล้ว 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 เอาเฮ้ย รวน เฮ้ย เฮ้ย สาม สอง หนึ่ง ไปกัน อุ้ย เล่นปีโน อุ้ย อุ้ย เฮ้ย จะเกิด จะเกิดอะไรขึ้น อุ้ย เด็กมา
หืม
เด็กมาแล้วไง อุ้ย ฟังเพลง เราฟังเพลงนะครับทุกคน ตั้งใจฟังเพลง เดี๋ยวผมกดเปิดเพลง เฮ้ย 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 นั่นสวิตช์เหรอ นี่อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย สวิตช์ เออ มีสวิตช์จริงว่ะ กดเลย อุ้ย ประตูเปิด อุ้ย จะเข้าไปดีไหมเนี่ย แต่มาตามเรื่องมันต้องเข้าแหละ เอาล่ะ อืม ผมว่า เข้าไปเลยดีกว่า อืม เดี๋ยวจะดูไปเลย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ยังไม่ได้
โอ้ โคตรร้อนเลย มีอะไรหรือเปล่าไม่มีนะ ไม่มีนะ เหมือนจะโผล่อีกห้องหนึ่ง
เฮ้
ห้องบูชา
เฮ้ย มี
หยิบเทป
ผ้าเต็มหมดเลย
โอเค เอาไปฟังกัน มันอยากให้เราไปฟัง ฟังบันทึกของแพ็กแมนนะครับผม เออ เรามี เฮ้ย โอ้โห ใครมาตดให้กูดมเนี่ย สัตว์ตกใจหมดเลย มึงอยู่ไหนไอเด็ก มึงฟังนี่ เอาไป ฟัง
พูดเลยวะ
หยิบกุญแจและปลดล็อก มึงฟังไป กูไปแล้ว อืม บ๊ายบาย หวังว่าเราจะมาเจอไปเออตกใจหมด อุ้ย รอด โอ้ เรียกลิฟต์ ขออันที่ work แล้วกัน อ้าว เฮ้ย ทำไมพูดอย่างนี้วะเนี่ย ไหนอะ
ลิฟต์นี่มั้ง
อ๋อ นี่เหรอ
เอ้า
แย่แล้วไฟดับ เฮ้ย ทำไงล่ะ เอา ตามไปต่อ ไหนเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาจะเอ๋กูอีกนะไอเด็กเป็ด
โอ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ นี่ไงห้องไฟ
มันตัวใคร
โอ้กลายเป็นสร้างซ่อมไฟแล้ว สำรวจกล่องฟิว สถานะลิฟต์ไม่มีไฟฟ้าใครตัดไฟวะ
อืม
ต้องเป็นเด็กคนนั้นแน่นอน อืม
มันไม่อยากกูหนีไง
ทำยังไง
ใช่ทำไง
กล่องฟิวนี่แหละเออนี่ก็กล่องฟิว ผมทำไงอ่ะ ผมก็สำรวจแล้วนะคืนพลังให้กับลิฟต์สำรวจกล่องฟิว
อืม
สำรวจแล้ว
เดี๋ยว
อ๋อเหมือนต้องการเป็นไอ ฐานหรือเปล่าเนี่ยมันไม่มีสองอันนะครับอ่ะเดี๋ยวดิ อันนี้เปิดได้ไหมอุ้ยเปิดได้ กล่องฟิว มันจะต้องหาของในนี้อ่ะ
อืม
มันต้องหาของให้เอาไปใส่อ่ะเป็นแบบเหมือนฐานอะไรแบบนี้ป่ะ
อืมดูแล้ว
เหมือนมีเปิดได้ด้วย สมจริงขึ้นเยอะ ของคุณหลีเฮ้ยมี อุ้ย
ทาน
สีม่วง ใส่เข้าไป
อืม
ติดไปหนึ่งนะครับหาสีฟ้ากันโหง่ายกว่าที่คิดนั่นเนี่ยเปิดเข้ามามีผีนั่งอยู่ไอสัตว์อะไร อุ้ยนี่มันตุ๊กตาของน้องนี่หว่ามีเจ้าแมวเจ้าหมาเจ้ากระต่ายอะไรเนี่ยปิดไว้ไม่อยากดู
อืม
เราไม่อยากดูของนายนี่นี่เจอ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 ไม่อยู่นี่เองไปโอ้รอดแล้วเว้ย เอากูไปปิดทำไมเนี่ย เอา ฮะ กูใส่ไปแล้วนะเดี๋ยวนะ คือผมใส่ อ้าว
เก็บแมว
เก็บแมวไปก่อนค่อยสนใจมัน กลับมาสนใจน้องเอาไปทำไมไม่อยากให้กลับก็บอกกันดีๆ มึงทำทำลายด้วยมึงทำลายด้วยมึงมานี่เลย ทำลายเหรอทำลายเหรอฮะทำลายเหรอไปไกลๆ จะกลับบ้าน แม่เล่นไม่รู้เรื่องเด็กเป็ด ฮะ
มึงเอาอีกอะ
หยุดน้องไม่ขโมยฟิวเอามา มึงเอาไปเล่นทำไมเนี่ย
ทำตายนี่ไอ้ชายจะหมดบ้านแบบตรงนี้อยู่แล้วนะ
ขาดฟิวไหน ขาดฟิวสีฟ้า
ฟิวสีฟ้า
รู้แล้วหยุดยังไงไปมึงเข้าไปในนี้นะ เฮ้ยลุกขึ้นมา
ฟิวสีฟ้ามันก็เราฟิวสีม่วงไปทุก
เข้าไป เฮ้ยอยู่ในนี้จะหยุดยังไงดีวะ เฮ้ย ล็อกเอา
ไอ้สัตว์อะไรอะ
เอาอย่าร้องอย่าร้องน้องน้องใจเย็นอย่าร้อง ใจเย็นดิ คนเขาจะกลับบ้านอย่าขโมย
เออ ว่าจะกลับบ้าน
เอาเปิดยังไงเนี่ยเอาใส่เข้าไป เนี่ยใส่อันหนึ่งก็ไปขโมยอันหนึ่ง
มึงไวจริงๆนะ
สนุกจริงๆนะมึงอะ สนุก แต่กูไม่สนุก นี่อ่ะ
กูจะเอามึงยังไงอะมึงเนี่ย
อ่ะมึงไปอยู่ตรงนี้จะได้เห็นมึง ตอนที่ใส่ จะได้ไม่ต้องขโมยเข้าใจ understand you know okay yeah หยิบอ๋อรู้แล้ว อ่ะทิ้งไว้นี่ อย่าขโมยดีนักอ่ะ อ่ะเอาไปเล่นอ่ะเอาไปเล่น อย่าขโมยดีใช่ไหมเอาไปเล่นเลย เอาไป เนี่ยนอนหลบหัวด้วยกูดึกใส่แม่งเลย อ่ะเอาไป มอง มองทำไม มีปัญหา มีปัญหาเหรอ ฮะ มีปัญหาแล้วเหรอ
เนี่ย
ชักจะหมดความอดทน ฉันจะหยุดนายยังไงดี ฮะ ไปนี่
ไปไหน
โอ้อาจจะเปิดในนี้ก็ได้ ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มองหน้าเยอะดิ
เข้าไป ย่อ ฟัง เฮ้ย อยู่ในนี้นะ บ๊ายบาย นั่นแหละมึงอะจบ ขาดสีไหนที่นี้ ขาดสีม่วงนะครับ โอ้ อยู่นี่นี่นี่ผมเก็บมาพอดีเลย
เออโคตรดิ
หวังว่าจะหยุดได้ โอ้จะลีลาดิ
ฮะ
จบ ไม่ได้ ถ้าใครรู้วิธีหยุดน้องนะครับผมก็ลองคอมเมนต์มาดูสำหรับ part นี้ผมว่าผมตกพอแล้ว ผม เลิกแล้ว มันป่วนผมเกินไปแล้ว ผมไม่รู้ว่าผมจะต้องเอามันไปไว้ไหนนะ คือเนี่ยผมก็จะลองไปไว้ในนี้ดูกัน
หยุดน้อง
ถ้าผมไม่ผ่านรอบนี้คือเดี๋ยวต้องเจอกัน อี พี หน้าแล้วกันนะครับผม
หยุดน้องคือ
หยุดน้องไม่ให้ขโมยฟิลนะ
อย่าบอกนะ เอาอะไรไม่มาเล่นนี่
อะไรไม่ให้มันเล่นเหรอ มันมีอะไรให้เล่นเหรอเนี่ย เอ้า
ก็ไอ้พวกจับได้
ตอนแรกมันมีนี่ไหมวะ
คอยดู มันจะโผล่ออกมา เพราะว่าแค่ จึ๊กแปะ
เฮ้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะหยุดยังไงนะครับผม เอาหรือว่าต้องหาของเล่นให้น้องจริงๆเดี๋ยว มาลองหากันเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ถ้าไม่มีอะไรก็
ก็อยู่ในตู้นั้น
อะไร เนี่ย
มี
นี่ นี่เหรอ ไป อืมก็ไม่เล่นนะ
ก็
เอาไป มานี่ ไป มองเหี้ยอะไร ฮะ ไม่มีของเล่นเลย ในห้องนี้มันไม่มีอะไรเลยนะครับ ทำยังไงเนี่ย
กูเริ่ม กูเริ่มลำบากมือนะ เปิดพัดลมได้ไหมเนี่ยร้อนจะตายอะ
โอ้ย เอาละครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็คงจะต้องจบลงเพียงเท่านี้แล้วกัน สำหรับ อี พี หน้าจะเป็นยังไงนะครับ ก็กดไลค์ไว้เลย เดี๋ยวผมไปหาวิธีมาผ่านไอ้นี่กันก่อนนะครับผม คือเล่นยังไงก็ไม่ผ่านเลยตอนนี้เนี่ย เอาละ บ๊ายบายนะน้อง เราเจอกัน part หน้า ฝากคนดูกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยแล้วกัน ถ้าอยากเห็นผมเลี้ยงน้องอีกนะครับผม เออไปละ
อืม